ข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมอุตุประกาศฉบับที่ 8 เตือน เปิดชื่อจังหวัดฝนถล่มหนัก อุณหภูมิลดฮวบ 8 องศา 13 ธันวาคม 2567 กรมอุตุประกาศเรื่องอากาศหนาวเย็นบริเวณประเทศไทยตอนบนนะคะ ฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้และคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยฉบับที่ 8 มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ 13-16 ธันวาคม 2567 ระบุว่าในช่วงวันที่ 13-16 ธันวาคมบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าว จะมีฝนเกิดขึ้นได้ระยะแรกนะคะ หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลง และมีลมแรงค่ะ โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิลดลง 4-8 องศาเซลเซียส ส่วนภาคเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออกอุณหภูมิจะลดลง 2-5 องศาเซลเซียสค่ะ จึงขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เย็นลง รวมถึงให้ระวังอันตรายจากอัคคีภัย ที่อาจจะเกิดขึ้นเนื่องจากอากาศแห้งและลมแรง ขณะที่มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังค่อนข้างแรง พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ประกอบกับในช่วง 13-15 ธันวาคม 2567 หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณภาคใต้ตอนล่าง และประเทศมาเลเซีย มีแนวโน้มจะเคลื่อนลงสู่ทะเลอันดามัน ทำให้ภาคใต้จะมีฝนเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะคะ ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มไว้ด้วยค่ะ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังค่อนข้างแรง โดยมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ขอให้ประชาชนในบริเวณ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกระวังอันตรายจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่ง ชาวเรือนะคะ เดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสำหรับเรือเล็กบริเวณอ่าวไทย ควรงดออกจากฝั่ง ในช่วงวันดังกล่าว จังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากมีดังต่อไปนี้ค่ะ 13 ธันวาคม 2567 ภาคใต้จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ 14 ธันวาคม 2567 ภาคใต้จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา กระบี่ และตรัง วันที่ 15 และ 16 ธันวาคม 2567 ภาคใต้จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส กระบี่ ตรัง และสตูล จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุและสามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ www.tmd.go.th หรือ 02-399-4012-13 และ 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ